ยาย่าลงไปทำไมลูก นู่นลงไปข้างล่างเลย ย่าลงไปข้างล่างเลยลูก ลงไปได้กล้าลงไปเปล่าน่ะ นั่นเขาตัดหญ้าลงไปยันล่างลงไปเลยนะ ลงไปลงน้ำเลยนะลูก ย่าจะลงน้ำเหรอ ฮะ ย่า น้ำเลยนะ เดี๋ยวหล่นน้ำไป นั่นพ่อเขาตัดลงไปนั่น นั่นลงไปดินะ เดี๋ยวก็หล่นน้ำอ่ะ นั่นขุดน้ำแล้ว ขุดแล้ว ขุดแล้ว ขุดเอาอะไรอะลูก กินน้ำ ยาย่าไม่มีน้ำกิน กินน้ำใน ขุดในคลองกิน น่าสงสารจัง ทำไมลูกน้ำไม่มีกินเลยเหรอ ขุดหลุมในคลองกินในบ่อปลา ย่า ย่าเอ้ย นั่น โอ้ เจออะไรอะ กระโดดหยงเลย เจอตัวอะไรป่ะนะ กระโดดหยงเลย เดี๋ยว
ปลาช่อนนะสิ
ไม่รู้เขาเจอในหลุมน่ะ นั่นน่ะ เดี๋ยวซุมแล้ว มันตกใจอะ มันกระโดดเลยเมื่อกี้ กินน้ำ
ตกใจใคร
มันขุดรูในเนี่ย หญ้ามันขุดรูที่หญ้าตัดไว้อะ เนี่ย ที่เขาตัดไว้อะ แล้วขุดลงไปมันก็เป็นน้ำแล้ว มันกินน้ำ หญ้าเป็นอะไรเนี่ย ดูกินน้ำในรูตามไอ้นี่ใหญ่เลย เมื่อกี้มันเห็นอะไรมันตกใจนะ มันเหยียบลงไปแล้ว กินน้ำตามหลุม ย่าประสาทแล้ว ย่ามาหันหน้ามองกล้องหน่อยลูก ย่าเป็นอะไรกินน้ำในหลุม นั่นกินตามหลุมใหญ่เลย อร่อยไง ฮะ น้ำบนบ้านไม่กิน กินน้ำเนี่ย นั่นขุดหลุมกินน้ำเฉยเลย น้ำในบ่อปลา ย่าหันหน้ามาหาแม่หน่อย หนูเป็นอะไรเนี่ย อ้าว กินอีกแล้ว อร่อยเหรอ นั่น นั่น เรียบร้อย กินใหญ่เลยนั่น เดี๋ยวซูมหน่อย นั่น กินน้ำในหลุมใหญ่เลยขุด ดู ดูเขาทำ
แรกไหม ของ
ดูเขาทำ ดูเขาทำ กินน้ำ ขุดหลุมในบ่อปลากิน ดูดิ
ของทุเรศ
ดูย่ามันทำ ย่าทำไมงั้นน่ะ ดูอันนั้นน่ะกระอักแล้ว เพราะน้ำมันสกปรกอะ ย่าพอ พอ น้ำมันไม่ดีลูก มาเร็ว มาเลย พอ พอ